สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เกิดเหตุแผ่นปูนขนาดใหญ่ตกใส่กระจกหน้ารถกระบะบนถนนพระรามสองขาออกกรุงเทพมหานครบริเวณปากทางเข้าเมืองจังหวัดสมุทรสาครแผ่นปูนตกทะลุกระจกหน้ารถฝั่งคนขับได้รับบาดเจ็บมีบาดแผลฉีกขาดใต้คางเบื้องต้นพบว่าคนขับรถกระบะกำลังจะขับรถไปทำงานขณะขับผ่านจุดเกิดเหตุแผ่นปูนขนาดใหญ่ตกลงมาใส่กระจกหน้ารถถูกที่บริเวณคางและลำตัวโดยมีรายงานว่าผู้บาดเจ็บอาการสาหัสมีเลือดออกในช่องท้อง นายณัฐพงษ์สุมโนธรรมสสจังหวัดสมุทรสาครเดินทางเข้าเยี่ยมผู้บาดเจ็บที่โรงพยาบาลพร้อมระบุว่ารู้สึกสะเทือนใจที่เกิดเหตุมีของหล่นใส่รถบนถนนพระรามสองอีกแล้วเมื่อช่วงเช้าตนยังขับผ่านบริเวณจุดเกิดเหตุพบว่ามีการติดตั้งโครงเหล็กและคิดในใจว่าจะประสานกับผู้รับผิดชอบให้กำชับและเข้มงวดเรื่องความปลอดภัยและจากนี้ตนจะประสานติดตามให้ผู้ที่เกี่ยวข้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายและค่าสินไหมทดแทนอย่างเต็มที่